น้อมจิต รับพระคัมภีร์ หนึ่งเดียวในสามโลก คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์เลขศาสตร์ยาแรง ขอเชิญทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ปล่อยจิตใจให้โล่งโปร่งสบาย เพราะพระคัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์ที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง เฉพาะจิตคนที่เข้าจิตเข้าใจ ถึงความรู้สึกจากภายในสู่ภายนอก พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ พระคัมภีร์สวรรค์ กลั่นกรองจากดวงจิตมหัศจรรย์ จิตเหนือกาลเวลา จิตเสกเนรมิต จิตเทพบุตร เทพธิดา จิตรดาอ่อนชอน จิตนางฟ้า นางสวรรค์ จิตอภิญญา จิตอัศจรรย์ จิตสวยงามงดงามตระการตา จิตทรงคุณค่า อนันต์ไพบูลย์ จิตเกรียงไกร กังวาน ปฐมตพี ต้นตระกูลมหาเศรษฐี หมื่นล้าน ยู เอส ให้รวยพลิกชีวิต ให้ทุกๆท่าน รวยพลิกชีวิตถาวร สู่ฐานันดรเศรษฐี ได้รับแก้วแหวนเงินทองอัญมณี ดึงดูดรัตนชาติ ทับทวีทันควัน มหาสมบัติใหญ่ เกิดขึ้น ผุดขึ้น มาตรงจากสวงสวรรค์ รังไหลมา รังไหลมา ดังเขื่อนแตก มหัศจรรย์โปรยปราย ผ่านกังหัน ละอองทิพย์ในดลบันดาล สมบัติใหญ่ เทมา ดั่งฟ้าฝนรั่ว จากท่วนทั่วทุกสารทิศ จากจิตเนรมิตประภัสสร จากจิตทรงพลัง เอกบวร จิตน้อมรับพร จิตรับทุกๆสกุลเงินตรา จิตผลลัพธ์อลังการงานสร้าง จิตสำนึกรู้คุณสุดลึกซึ้ง จิตละเอียด สร้างชื่อเสียง ขจรตาตึง จิตดวงหนึ่ง สัมผัสได้ ต่างกายแต่ใจเดียวกัน ดั่งฟ้าส่งพร อำนวยอวยชัย รับโชค ฟุกราบรอย ตลอดวัน ตลอดคืน ยี่สิบสี่ชั่วโมง สาธุ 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 มหาสมบัติใหญ่ ที่ท่านได้น้อมนำถวายต่อยอด อภิโภคทรัพย์ต่อบุญ ต่อบารมี ต่อมหากุศล สร้างมหาทานบารมี คนเก่งคนดี มีความสุข สร้างนักปราชญ์ ผู้ทรงอภิญญา ข้ามภพข้ามชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน สืบสานมโนปฏิทานที่ยิ่งใหญ่ ส่งมอบสู่ดวงจิตปาฏิหาริย์ ดวงจิตแห่งเจ้าจักรพรรดิ ดวงจิตเจ้าทรัพย์เจ้าสัว แด่มหาเศรษฐีตัวจริงหมื่นล้านยูเอส ที่รักลึกสุดหัวใจทุกท่าน กราบนอบน้อม อนุโมทนาสาธุการ ในพราบุญมหาศาล ทรงพลังทรงคุณค่า ดวงจิตประเสริฐล้นเหลือ ดึงดูดอภิโภคทรัพย์จากทั่วราชอาณาจักร ดึงดูดเงินมหาศาล จากทุกกุคลัง ทุกๆสกุลเงินตราอย่างปาฏิหาริย์ไวแสง รวยพริบตาเดียว ในเสี้ยวอนุวินาที ได้รับอัศจรรย์ในทันที ทันใจ ผู้มีบุญบารมี แห่งอาณาจักรต้นตระกูลนี้ มหาเศรษฐีหมื่นล้านยูเอส แสนล้านยูเอส ล้านล้านยูเอส รวยทันใจ รวยทันใจ รวยทันที รวยทันที รวยเร็วแสง รวยอัศจรรย์ รวยมหาศาล รวยมหารวย รวยแล้วรวยอีก รวยซ้ำ รวยซ้อน รวยมาราธอนตลอดเนื่อง รวยรุ่งเรืองเฟื่องฟู รวยรุ่งโรจน์เจิดจรัส รวยแบบอภิญญา รวยแบบมหารวย รวยอมตะตลอดภพตลอดชาติ ตลอดนินิรันดร น้อมรับเรียบร้อยแล้ว สาธุ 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 ผู้มีสติปัญญาเพียงใด ได้ยินเสียง ผู้ชี้ทางสว่างเจิดจรัสให้วินาทีเดียว ก็เกิดการสะดุ้งตื่นรู้ เกิดความเบิกบานใจ เข้าใจ เข้าถึง ชัดเจนเข้มข้น สบายใจ แจ่มแจ้ง เข้าใจผู้อื่น โปร่งจิตสบายใจ วางใจศรัทธาตนเอง จิตใจเบาสบาย ปราศจากจากความลังเล สงสัย จิตตกกังวลใดๆทั้งสิ้น เข้าใจถึงสัจจะธรรมชาติ เข้าใจในการดำรงชีวิตของวงจรจิตใจ เข้าใจมีพลังใจ แข็งแกร่งยืนหยัด มีความเพียร แรงบันดาลที่สุด เกิดมีเป้าหมาย คมเข้มชัดเจน มีสติปัญญาบารมี เกิดสะดุ้งตื่นรู้ ทุกๆกริยาบถ จิตเกิดขุมคลัง พลังเข้มข้น ตื่นรู้นี่แหละ มีสติ เกิดความสงบสบายใจ อิ่มเอมร้นใจ สิ่งนี้แหละ เวลาใครพูดอะไร ใครทำอะไรเกิดความเข้าใจ เข้าถึงความปิติปลาบปลื้ม สุขร้นใจ สิ่งนี้เรียกว่า เพิ่มบุญบารมีล้นใจ เมื่อมีอาการแบบนี้ คือสะดุ้งตื่นรู้ เมื่อผู้ใดพูดอะไรในทางเพิ่มพูนความรู้ ในคำสอนที่เป็นภาพขุมพลังทะลุมิติ ฟังคำไหนก็แจ่มแจ้งคมกริบ สิ่งนี้แหละชัดเจนแม่นยำ กับเป้าหมาย กัดพิกัดจับไม่ปล่อย ไม่เปลี่ยนเส้นทาง เมื่อพบแสงสว่าง การตื่นรู้ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ใช้เวลา ความเข้าใจ ถึงร้อยปี หมื่นปี ถึงจะสะดุ้งตื่นรู้ เข้าถึงชัดเจน ผู้มีความรู้ เพียงวินาทีก็สะดุ้ง เกิดความตื่นรู้คมกริบแจ่มแจ้ง ไวแสง คือผู้มีสติปัญญาบารมีแจ่มแจ้ง แทงตลอดทุกๆคำสอน ที่จิตเข้าถึง ผู้มีสติปัญญาบารมี ตกผลึก จิตแจ้งแท้จริง เพียงเศษเสี้ยววินาที ก็เกิดเปิดทางจิตที่สะดุ้งตื่นรู้ สาธุ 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอให้จิตพระพุทธทุกท่าน จงชนะจิตใจตนเอง จิตเหนือกาลเวลา ได้รับทันใจทันที บัดวินาทีนี้ สาธุ สาธุ